You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much.
โอกาสยังไงที่ได้มาเปิดโครงการ
ครับ
ที่นี่ครับ
คือโอกาสของตลาดเชียงใหม่นะฮะ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยณตอนนี้เนี่ยฮะ ถือว่า น่าจะเป็นจุดที่ยังไม่ใช่จุดปลายนะฮะ มันจะเป็นอยู่จังหวะที่น่าจะเหมาะสมมากที่สุดในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ นะครับเพื่อ การลงทุนณตอนนี้เนี่ยฮะเพื่อรองรับในอนาคตตลาดเชียงใหม่เนี่ยจะมีการเติบโต อย่างไม่หยุดยั้งนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ในโซนนี้นะฮะ โซนนี้เนี่ยคือพื้นที่อยู่ในเขตอำเภอสันกำแพง แล้วโดยเฉพาะในตำแหน่งตรงนี้เนี่ย เสมือนว่าณเวลานี้เนี่ยเหมือนเป็น ซี บี ดี นะฮะ ก็คือเป็นเป็น พื้นที่ใจกลางของ ในเมืองนะฮะ ถ้าในอดีตมันดูเหมือนไกลนะแต่ปัจจุบันนี้ถือว่าตรงนี้คือในเมืองแล้วนะฮะนั้นการลงทุนณตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมในในอนาคต สำหรับการขยายเมืองของเชียงใหม่ นะฮะซึ่งเมืองใหม่เมืองใหม่ในอนาคตเนี่ยคงไม่หนีในโซนนี้แน่ๆนะครับแล้วประกอบกับ <coughs> สนามบินใหม่ นะครับซึ่งมันมีโครงการมานานแล้วเนี่ยก็จะมีการ น่าจะอยู่ในโซนพื้นที่ แม่อ่อนใช่ไหมฮะสันกำแพง ในพื้นที่สันกำแพงแม่ทินะฮะโซนนี้เนี่ยน่าจะเป็น จุดที่น่าจะจับตามองในอนาคตด้วย นะครับประกอบกับในอนาคต ในปีห้าห้าแปดนะครับ เอ อี ซี เนี่ยนะครับ ในอาเซียนเราเปิดนะฮะเปิด กฎเกณฑ์ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าก็ดีแรงงานก็ดีเนี่ยมันจะอิสระเสรีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะว่า ทางประเทศจีนนะฮะซึ่งทางตอนใต้จีนเนี่ยจะมีการขยายตัวลงมานะฮะทางทางทางภาคเหนือเนี่ย ค่อนข้างจะมากเพราะฉะนั้น โอกาสเมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหลายเนี่ยมันเป็นด้านโอกาสทั้งนั้นนะที่ที่เราจะต้องลงทุนนะฮะในเวลานี้เพื่อรองรับในอนาคตนะครับ
อย่างโปรเจกต์เรานี่มีมีเป้าหมายกี่โครงการหรือว่ารองรับกับกลุ่มไหนยังไงบ้างครับ
ครับ โครงการพิมพ์พิชฎานะครับ และ The City Connect นะฮะ อันนี้มันมันจะมีสองคอนเซปต์อันนี้จะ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 ให้ให้ข้อมูลในในด้านของคอนเซปต์ของธุรกิจของเราก่อนนะฮะ ในพื้นที่ในแปลงนี้เนี่ยประกอบไปด้วยสองโครงการนะฮะอันที่หนึ่งก็คือตัวอาคารพาณิชย์ นะครับอันที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนของบ้านพักอาศัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> โครงการ ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน นะฮะ ทั้งสองทั้งสอง channel นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาคารพาณิชย์ นะฮะแล้วก็เป็นบ้านจัดสรร นะฮะเพราะการการลงทุน ในเชียงใหม่ครั้งแรกณตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าเราสร้าง นะฮะสร้างโอกาสในครั้งเดียวในสอง สอง channel เลย นะครับเพราะฉะนั้นในในโอกาสต่อไปโอกาสที่เราจะขยายตัวนะฮะหรือขยาย เอ่อเป็นโครงการสอง สาม สี่เนี่ยจะไวมาก นะครับซึ่งมีแน่นอนฮะ มีแน่นอนครับ
Stone heart, machine gun, firing at the ones who
อย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้รับเกียรติให้มาทำหน้าที่พิธีกรในค่ำคืนอันแสนพิเศษนี้ค่ะในงานของเราค่ะอย่างที่แจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่นะคะว่าเรามีส่วนลดภายในงานสูงสุดถึง สองแสน บาททุกยูนิตไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์แล้วก็ตัวบ้านนะคะจองทำสัญญาผ่านบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือนและแน่นอนที่สุดภายในงานของเรานะคะให้ดาวเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะอะไรที่เบาๆต้องรีบเก็บเกี่ยวเป็นเจ้าของกันก่อนนะคะ พร้อมๆกัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง